ร้านในสวนค่ะ ร้านในสวนใกล้บ้านครูนันนะคะ คุณครูนันสั่งน้ำแตงโมค่ะ น้ำแตงโมนะคะ เดี๋ยวครูนันไปเอาน้ำแตงโมก่อนนะคะ เอาปิดก่อน ได้น้ำแตงโมแล้วค่ะ ได้น้ำแตงโมแล้วค่ะ มากินกับครูนันนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ หน้าร้อนนะคะเพื่อนๆ หน้าร้อนต้องกินน้ำแตงโมค่ะ น้ำแตงโมอร่อยค่ะ มากินกับครูนันนะคะ แซ่บแซ่บค่ะ แซ่บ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 นะคะ ร้านในสวนค่ะ ร้านในสวนใกล้บ้านครูนันค่ะ มีความสุขค่ะ มีความสุขได้มาร้านในสวน โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ 16 นะคะ วันหวยออกค่ะ คุณครูไม่ได้ซื้อหวยหรอก แต่ครูเนาะเซ็ง ครูก็เลยดูข่าวแตงโมเยอะก็เลยเซ็งก็เลยมาร้านในสวนนะคะเพื่อนๆค่ะ เขียนชื่อแล้วนะคะ ร้านในสวนใกล้บ้านครูนะคะนี่ ห่างจากบ้านครูประมาณแค่กิโลเดียวค่ะเพื่อนๆค่ะ นะคะ คุณครูก็มาร้านในสวนนะจัดสวยวันนี้วันพุธที่ 16 นะคะ คนก็จะน้อยหน่อยเพราะว่ามันเป็นวันธรรมดาค่ะ วันธรรมดาก็จะชอบมาเพราะว่าโควิดจะได้ไม่เยอะนะคะเพื่อน มีต้นไม้ใหญ่ให้ออกซิเจนค่ะ เห็นไหมคะจัดสวยไหมคะร้านในสวน นะคะ ผู้มาคนแรกเลยมั้งเนี่ย ผู้จะมากินน้ำแตงโมนะคะเพื่อนๆค่ะ จัดสวยไหมคะเนี่ย อันนี้คือร้านกาแฟนะคะทางนี้ ครูเอาน้ำแตงโมลูก มีน้ำแตงโมไหม น้ำแตงโมให้ครูแก้วหนึ่งลูก ไปออกไปก็ประมาณนี้นะคะ ถนนติดถนนซีเลนไปบุรีรัมย์ ไปท่าช้างท่าช้างบุรีรัมย์ไปทางนี้ค่ะ เพื่อนมีต้นไม้ก้ามปู จะประมาณนี้นะคะเพื่อน คนไม่ค่อยเยอะมีของขายด้วยนะคะข้างนอก มีของขายมีผักด้วยนะคะ ผักปลอดสารพิษอยู่ในตู้นะ เดี๋ยวนะคะจะพาไปดู ผักปลอดสารพิษมันเปิดร้าน4 โมงครูมาประมาณ5 โมงนิดๆก็เลยยังไม่มีผ้าฝ้ายผ้าซิ่นขายเลยนะคะ550เหมือนกัน นี่ค่ะเพื่อนผักปลอดสารพิษ อยู่ในตู้นี้นะคะ เห็นไหมคะ ร่มรื่นค่ะ เจ้าของเขาเปิดร้านเองค่ะเพื่อนๆอันนี้อันละ45 บาทเบาะนั่ง ตรงนี้ก็คือห้องแอร์ค่ะเพื่อนๆห้องแอร์ อันนี้ก็คือเรือนโบราณเรือนไทยเป็นที่ของเจ้าของร้านเลยนะคะ ประมาณ3 ไร่ ค่ะ ห้องแอร์อยู่ข้างบนค่ะ ประมาณนี้นะคะครูสั่งน้ำแตงโมนะอันนี้ห้องแอร์นะคะเพื่อน ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ครูก็จะมานั่งชิงช้านี่แหละถ่ายวิดีโอนะคะ <laughs> ชิงช้าประจำตัวครูนันนะคะ เจ้าของบ้านเขาจะพักอยู่ข้างในนู่นนะคะนี่เจ้าของร้านพักอยู่ข้างใน เดินเข้าไปก็จะเป็นที่พักของเจ้าของบ้าน โอเคค่ะ